โอเคครับ ครบเรียบร้อย ตอกถอยขึ้น โอ้สูงขนาด ขากล้องไม่ได้เอามาซะด้วย ไป เจอกันด้านบนครับ ท่านผู้ชม เฮ้อ เหนื่อยครับพี่น้อง โอ้อยู่บนหัว อีกนิดนึง ถึงแล้ว โอ้เสียว โอ้ถึงแล้วครับ เหนื่อยเลย หลังเป็นยังไง โอ้เสียงกระดาษ น้ำเป็นไง โอ้ผึ่งไหมพี่น้องเอ้ย เป็นผึ่งไหม น้ำเป็นไงบ้าง อือ เสียงกระดาษ อู้น้ำสวย ครับ ได้ตรงน้ำ ดังไม่ได้ ตั้งกล้องครับ หอมหัวงวน ดอกสีม่วงไม่รู้ว่าดอกอะไร นี่ครับเกสร เกสรหวานครับเลย อู้ตัว ได้สักแบนหนึ่ง ได้แบนหนึ่งได้อยู่ครับ ลัง ลัง ทำขี้ผึ้ง ไปลงครับ โอเคครับ ลงมาแล้วก็ ดับครบ ดับไฟให้เรียบร้อย ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้ง เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไม่ไม้แห้ง เราต้องดับให้เรียบร้อย ครับ แกะครบออกให้หมด ดับมันมีควนไหม แกะดูเราต้องดับให้เรียบร้อย ถ้าดูแล้วไม่มีควนก็เราก็สามารถ เปลี่ยนไม้ได้ ดับให้เรียบร้อยอันตรายฟืนไฟ ครับ ก็ได้แค่รังเดียว น่าจะได้ปิดคลิปเลย ปิดคลิปอยู่ ใต้ต้นผึ้งกันละ โอ้ยสูง สูงสูงลิบเลย รังไม่ได้ ได้แต่หัวน้ำ ได้แบนหนึ่งหัวน้ำประมาณแบนหนึ่ง อู้ยใส สวยครับ รังไม่ได้เลย รังรังอ่อน ไม่มีหนอนไม่มีตัวหนอนเลย อากาศร้อนขนาดเลยครับมัน อันนี้เป็น วงม้วน เป็นเกสรเกสรในดอกดอกสีม่วง เกสรดอกสีม่วงผมไม่รู้ชื่อว่า มันชื่อว่าอะไร ท่านผู้ชมถ้ารู้ว่ามันชื่อดอกอะไร คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่สอง ที่ทำมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ผมด้วยให้มีกำลังใจทำคลิปไปตลอด ยังไงผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ